สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมเกิดขึ้นเสมอนะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับมือหรือแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ท่านคิดบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังจะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีมาในตัวท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้สิ่งที่ท่าน ปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน 65 นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลลัคนาชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ก็คือท่านวันที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในปี 2565 เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ทางด้านของการงานกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกท่านชาวราศีตุลก่อนนะคะ ท่านชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลคะ ให้ท่านท่องไว้เลยนะคะว่า เดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้ฟ้าหลังฝนสวรรค์ให้ประทานพรนะคะ ความก้าวหน้ามาให้ท่านนะคะอดใจรออีกนิดนึงนะคะท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือทำบุญท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้ว สิ่งดีๆก็จะมีเข้ามานะคะ สำหรับทางด้านการงานนะคะในช่วงพฤศจิกายน 65 นี้นะคะท่านอาจจะมีความวิตกกังวลกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวมันจะเริ่มต้นได้ดีนะคะไม่ต้องกังวลนะคะให้ลุยแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่นะคะทุ่มเทให้กับการทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ ดวงการงานของท่านจะมีเรื่องดีจะมีข่าวดีเข้ามานะคะหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องงานนะคะ ท่านที่สอบแข่งขันก็จะสอบผ่านนะคะท่านที่รองานหรือรอผลสัมภาษณ์ก็จะมีข่าวดีจะได้งานนะคะสำหรับ ท่านที่ทำงานประจำนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ 65 นี้นะคะก็เป็นช่วงที่ ชีวิตจะพลิกนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีจะก้าวหน้าสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ส่วนทางด้านการเงินนะคะการเงินของท่านในเดือนพฤศจิกายน 65 นี้การเงินจะพลิกฟื้นนะคะจากที่เคยติดขัดๆในช่วงที่ผ่านมานะคะการเงินในเดือนนี้จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจะได้เงินจากหลายๆทางนะคะอาจจะได้จากการทำงานด้วยนะคะแล้วก็ความสามารถ ของท่านเนี่ยก็จะทำให้ท่านทำงานได้ดีมีรายได้เข้ามาเยอะนะคะปัญหาทางการเงินจะคลี่คลายลงนะคะ จะสร้างงานสร้างเงินแล้วก็บริหารจัดการการเงินได้ดีนะคะ สำหรับการลงทุนนะคะท่านที่ชอบการลงทุนก็จะได้ผลกำไรดีผลตอบแทนดีนะคะทำเงินให้กับท่านได้ดี มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายนะคะก็ มีกินมีใช้นะคะแล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 นี้นะคะก็จะมีคน คอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงินนะคะ การเงินของท่านก็จะเด่นในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ อาจจะได้โชคจากการเสี่ยงหวยเสี่ยงดวงหรือว่าจากความฝันนะคะ แล้วก็แต่ว่าท่านก็อาจจะมีรายจ่าย ในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะต้องมีรายจ่ายไปกับการเดินทางการซื้อของจุกจิกแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะเพราะว่าท่านมีเกณฑ์จะต้อง เสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพจากการเจ็บป่วยหรือจากการ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการเงินของท่านในเดือนนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะยังมีเงินไหลมาเทมาอยู่นะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 นี้นะคะ ดวงวาสนาความรักนี่ยังมีเกณฑ์ดีนะคะ ท่านจะมีเสน่ห์ มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่ถูกใจนะคะ ที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็จะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ ก็ให้พิจารณาศึกษาดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามามีคู่แล้วหรือยังมีครอบครัวแล้วหรือยังนะคะ และนอกจากนี้ท่านก็ยังมีเกณฑ์ว่า คนรักเก่าที่เคยคบเคยคุยกันแล้วห่างหายกันไปเนี่ยจะหวนกลับมาด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ท่าน กับคู่ของท่านเนี่ยอาจจะมีเวลาให้กันน้อยหน่อยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็ให้ท่านพยายามหาเวลาดูแลเอาใจใส่กันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ให้หันหน้ามาปรึกษาหารือพูดคุยกันดีๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์หรือใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ แล้วก็ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนวู่วามค่ะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการ ไม่ได้เจ็บป่วยเยอะนะคะ อาจจะเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านที่ป่วยอยู่ก็จะมีโอกาสหายนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลานอนหลับให้เพียงพอนะคะ ขับรถขับราไปไหนก็ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็สำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างนะคะ แล้วก็ให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ